กลับเข้าสู่ชิงช้าสวรรค์ 2022 ค่ะในรอบชิงบัลลังก์ค่ะ
แล้วที่ผ่านพ้นไปนะครับโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมจากจังหวัดบุรีรัมย์เขาแข่งขันไปแล้วแล้วตอนนี้เขามานั่งอยู่บัลลังก์ที่หนึ่งเลยนะครับ
และโรงเรียนต่อไปนะคะคือโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญน้องโฟกค่ะ
เชิญครับ
วิบวับมากเลยโฟกขาวันนี้จะมาในบทเพลงอะไรคะ
ค่ะในวันนี้พวกเราโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยก็จะมาในบทเพลงวิลิสมาราค่ะ
โอ้
ครูสลาขาสำหรับวิลิศมาหราเป็นยังไงบ้างคะ
พอเอ่ยชื่อนี้มาก็รู้ว่าจังหวะภารตะมาอีกโรงเรียนแล้ว
เอาละครับ
ครับต้นฉบับนี่เป็นเพลงป๊อปแต่ก็เพลงป๊อปในจังหวะภารตะ แต่คนที่ดึงมาสู่พื้นที่ของลูกทุ่งก็คือกระแตอาสยาม
อ๋อ
และเป็นเพลงแดนซ์จัดๆเลยนะฮะวันนี้กำลังจะพิสูจน์ทั้งคนร้องคนเล่นคนเต้น ในนามของยุพราชอยากชมครับทำให้เต็มที่ครับ
ได้กำลังใจจากคุณครูนะคะพร้อมไหมคะโฟก
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเตรียมรับชมโชว์ค่ะจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่ในบทเพลงวิลิศมาหราเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีเจ้าจากโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะในการที่เข้ามาถึงรอบเพลงเร็วก็ดีใจค่ะแล้วก็ภูมิใจในผลงานของละอ่อนวันนี้มาในบทเพลงวิลิศมาหราค่ะกล่าวถึงความรักตำนานของทัชมาฮาลค่ะรูปแบบการนำเสนอจะเป็นกึ่งภารตะค่ะเป็นรูปแบบที่เล่าตั้งแต่พระองค์เริ่มมีความรักจนถึงสิ้นพระชนม์แล้วก็มาถึงการสร้างทัชมาฮาลค่ะทางด้านทักษะของนักร้องค่ะเราได้ไปฝึกให้โฟกได้ฝึกออกเสียงค่ะแล้วก็ฝึกกึ่งโอเปร่าในการเปิดเพลงวันนี้ค่ะเพื่อที่จะสะกดท่านผู้ชมเพื่อเข้าไปหลงในโชว์ของเราค่ะในลักษณะของดนตรีเราได้ เรียบเรียงเสียงประสานมีการนำเครื่องดนตรีอินเดียเข้ามาอยู่ในโชว์ของเราเพื่อที่จะให้มีความสนุกสนานและก็เกิดการโชว์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะในการมาแข่งขันครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนมูลนิธิเจ้าดารารัศมีและก็ผู้ปกครองของนักเรียนทุกท่านค่ะก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจให้หมู่เฮาวงดนตรีบ้านไก่ YRC Combo โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเพื่อเข้าไปในลำดับที่1นะคะ ขอบคุณนักๆเจ้า
กรีโถยหวนครวญคร่ำทำนองรัก เสียงใดจัก ยินได้ หัวใจลวง สั่นสถาน ผ่านคำร้อง อันบาดสวง แห่งห้องห่วงทัชมาฮาล ดังดวงใจ และนี่คือเรื่องราวหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก อนุสรณ์ที่สร้างขึ้นแทนความหมายด้วยหัวใจ ของชาชาฮันและมุมตัชมาฮาล
มันคงเหมือนทัชมาฮาลนุ่มนวลเหมือนพรหมวิเศษ เนรมิตที่ได้ดังใจเหมือนมีตะเกียงวิเศษ พ้นเข้าไปกี่อาคมก็พ้นเข้าไปเสกและสรรมาซะจนหัวใจระทกระทวย เธอสร้างวิมานลอยฟ้ารักเธอช่างอลังการ เธอมีรักเดียวใจเดียวสัญญารักฉันคนเดียว พ้นเข้าไปกี่คารมก็พ้นเข้าไปเสกและสรรมาซะจนหัวใจระทกระทวย วิลเลสมาราวิลเลสมารารักนะจ๊ะรักนะจ๊ะเล่นเราสักเคลิ้มเลยวิลเลสมาราพูดจาสรู้เลยทำไม ทำไม่ได้ก็อยู่ที่ใจเลยไม่ต้องมา เธอสร้างวิมานลอยฟ้ารักเธอทั้งอลังการ เธอมีรักเดียวใจเดียวสัญญารักฉันคนเดียว พ้นเข้าไปกี่คารมก็พ้นเข้าไปเสกและสันมาซะจนหัวใจระทกระทวยวิลสมาราวิลสมารารักนะจ๊ะรักนะจ๊ะเล่นเราสักเคลิ้มเลยวิลสมาราพูดจาจะรู้เลยทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็อยู่ที่เธอเลยไม่ต้องมา พ้นเข้าไป พ้นเข้าไปกี่คารมก็พ้นเข้าไปเสกและสันมาซะจนหัวใจระทกระทวย วิลสมาราวิลสมารารักนะจ๊ะรักนะจ๊ะเล่นเราสักเคลิ้มเลยวิลสมาราพูดจาจะรู้เลยทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็หยุดที่เธอเลยไม่ต้องมา วิลสมาราวิลสมารารักนะจ๊ะ เล่นสักเคลิ้มเลยวิลสมาราพูดจาจะรู้เลยทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็อยู่ที่ใจเลยไม่ต้องมา วิลสมารา
ยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
วิลิศมาหลา
พูดไม่ออกเลยไม่รู้ว่า
โอ้โห
จะบอกว่ายังไงได้แต่กรี๊ดอยู่ข้างหลัง
ก็อดเต้นอดโยกไม่ได้
ค่ะ
โอ้โหเป็นการโชว์ที่
วิลิศมาหลาจริงๆก็สมชื่อโฟขาเป็นยังไงบ้างสำหรับโชว์นี้คะ
เพลงเร็วถือว่าท้าทายมากค่ะ รอบที่ผ่านมาพวกเราใช้เพลงช้ามาโดยตลอด การมาแสดงในรอบนี้ฉีกกฎของความเป็นตัวเองมากๆค่ะ และหนูตั้งใจทำมันมากๆจริงๆค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ เราก็ไม่เคยเห็นโฟกในรูปแบบนี้เหมือนกันงดงามมากๆค่ะขออนุญาตเรียนถามครูสลาค่ะ สำหรับวิลิศมาหราค่ะ
เก่งจริงฮะอยากใช้คำนี้ก่อนเลย อันนี้ถ้าเป็นฟุตบอลก็คือเก่งทั้งโค้ชเก่งทั้งผู้เล่น วางแผนดีแล้วก็เล่นได้ตามแผนเลยโฟกัสมาที่ นักร้องนำ จริงๆตั้งแต่ต้นจนจบเราฟังเหมือนมันราบรื่นมันง่ายนะ แต่ถ้าเพ่งมองในแต่ละจุดในรูปแบบของวิธีการออกเสียงและการเอาชนะความยากแต่ละท่อนรวมทั้งการไปกับจังหวะ มันยากมากนะครับ แต่โฟกวันนี้ มาสุดมาเต็มจริงๆเลย ถามว่ามันสมบูรณ์ 100% หรือไม่มันอาจจะไม่สมบูรณ์หรอกการร้องสดมันก็ย่อมมีอยู่บ้างอย่างเช่นมีอาการลูกแฉลบลูกบาดแผลในช่วงวิลิศมาหลามาแต่ละคำบางทีก็เสียการ control เล็กๆน้อยๆลูก แต่ กับการร้องสดมันให้อภัยได้เลย เห็นตรงกันเลยกรรมการนั่งอยู่นี่เหมือนน้องพูดไม่ค่อยชัดนะแต่หนูกำลังทำให้ทุกคนเห็นว่าอุปสรรคในส่วนที่เรามีอยู่โดยธรรมชาตินี่เราสู้กับมันได้ เวลาหนูร้องครูไม่รู้สึกว่าหนูมีปัญหาในเรื่องของการออกเสียงเลยนะ ยิ่งกับเพลงนี้ยิ่งชัดเลยลูก มันสู้กับดนตรีได้มันแข็งแรงและมันเก็บรายละเอียดได้ ภาพรวมวันนี้ครูเหมือนถูกเชิญมานั่งดูคอนเสิร์ต เปิดตัวศิลปินที่ชื่อโฟล์คยุพราชครับเก่งมากครับ
โอ้โห อันนี้เฉพาะเรื่องร้องนะ
ค่ะเรื่องโชว์ครูเทียมคะ
ไม่เปิดช่องให้คนดูหายใจเลยครับใส่เต็มร้อยจริงๆนะ ครูเป็นคนสอนเต้นมาทั้งชีวิตอะครูรู้ว่ากว่ามันจะได้ขนาดนี้ต้องซ้อมเท่าไหร่ ต้องทำยังไงที่เป็นแพ็คใหญ่ๆเพราะการเล่นจังหวะ ราตินจังหวะแขกหรือจะเต้นพาราตะความสำคัญของมันคือแพ็คใหญ่ ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วตามโชว์ใหญ่ๆเขาจะเล่นแพ็คใหญ่ๆวันนี้แพ็คใหญ่มันมาให้เราเห็นได้เต็มอัตราศึกมากๆจึงการทำโชว์คนทำโชว์เขาจะ มีช่องให้หายใจบ้าง มีช่องหนักช่องเบาอันนี้เขาเลือกที่จะนับคะแนนตั้งแต่หนึ่งแรก แล้วเขานับอยู่ตลอด ไม่ผ่อนเลยถ้ามีเทคเต้นรอบ3รอบ4ถึงตายลูกถึงตาย การเต้นมันหายใจไปด้วยนะครับมันหายใจไปด้วยคราวนี้น้องต้องได้ผ่อนคลายอันนี้น้องสู้ตลอดเวลาเนาะฉะนั้นการเต้นมันเป็นศิลปะ คนคิดต้องการปัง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 จบม้วนเดียวเลย อันนั้นเป็นความคิดแบบนี้ก็มีในการแข่งขันซึ่งเราจะเห็นการแข่งขันของเชียร์ลีดเดอร์การแข่งขันของเคป๊อปเขาจะใส่อย่างนี้ฮะไม่มีลมหายใจอันนั้นคือเรื่องราวศาสตร์หนึ่งแต่ครูอยากจะบอกไปทาง choreograph อย่าลืมความอ่อนหวานและความเป็นลูกทุ่งนะอย่าลืมให้เข้าใจว่าที่เต้นนั้นคือหัวใจเด็กๆปล่อยให้น้องได้หายใจบ้างนะฮะอันนั้นความรู้สึกนะฮะเด็กๆครับสิ่งที่คุณทำงานหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วทำงานชิ้นนี้ออกมานะฮะคะแนนเพลงช้าอยู่นำมาอยู่แล้ว แต่ไม่รู้นะ คะแนนคุณอาจจะนำอีกก็ได้ขอโชคดีครับ
โอ้
เรื่องของร้องไปแล้วเรื่องของการเต้นไปแล้วเรื่องของดนตรีค่ะครูหนึ่ง
มันไม่น่าเชื่อว่าเป็นฝีมือเด็กมัธยม เมื่อกี้ผมฟังแล้วผมแบบ จะร้องไห้จริงเมื่อกี้ ผมกล้าท้าเลยว่าเพลงเนี้ยต่อให้ไม่มีโชว์ นักดนตรีฟังแต่เพลงนะเพลงก็คือสุดยอดแล้วลูก จริงๆแต่ พอจะดูแต่ดนตรีโอ้โหโชว์มันก็อลังการหันมาดูโชว์โอ้โหมันก็ต้องหันดูดนตรี มันแบบเฮ้ยนี่เด็กมัธยมเหรอลูกจำนะลูกถ้าลูกเล่นดนตรีได้แบบนี้และลูกรู้ทุกอย่างกับการที่หนูเล่นนะ เพราะคีย์ที่หนูเล่นมันคือ B minor มันคือคีย์ยากของการเล่นสเกลนี้ เราวัดกันที่นี่ครับเวลาเจอเพลงพระตะจะบอกเราจะวัดกันที่ความคล่องตัวอย่างวงนี้ใช้ซีต้าเหมือนกันเราบอกมันไม่ได้ใช้แค่ซีต้าไม่ได้เอาแค่เสียงซีต้าของความเป็นอินเดียมาเล่นแต่คือความคล่องตัวความเข้าใจเขาให้รายละเอียดแม้กระทั่ง percussion เวลาเล่นของเพลงอินเดียมันจะตี clave คือตีป๊อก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 หนูตีเขาเรียกว่าภาษาดนตรีเรียก two three clave มันคือภาษาสากลระดับโลก
ครับ
ซึ่งหนูตีเป๊ะมาก ไอตัวเล็กเก่งมากลูก มันให้ความละเอียดแม้กระทั่ง percussion น่ะคือทุกเครื่องมือเลยแบบเฮ้ยแสดงว่าครูต้องมีความรู้ไม่งั้นไม่น่าลงรายละเอียดขนาดนี้เพราะว่าเสียงมันแค่ป๊อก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 คนจะรู้เหรอคนจะฟังเหรอแต่รู้ไหมว่าไอ้สิ่งพวกนี้แหละ มันทำให้เพลงภารตะเนี่ยมันมีพลัง ทำให้เพลงภารตะเนี่ย มันสับจังหวะได้เป๊ะมากไม่รู้จะพูดอะไรลูก คะแนนที่มีอยู่มันไม่พอให้
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
อ้าว งั้นก็ต้องไม่ต้องทำรายการกันแล้วเลิกเถอะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
คะแนนทีมงานยังไงให้แกไม่พอ
ไม่ได้ อาค่ะถ้างั้นให้คณะกรรมการลงคะแนนเลยดีกว่าค่ะ
ฮะ ครับผมเชิญลงคะแนนครับ
ขออนุญาตเชิญคณะกรรมการทั้ง3ท่านค่ะ อาค่ะ
จ๋า
เราจะได้มาลุ้นกันแล้วค่ะว่าคะแนนสะสมจากโจทย์เพลงเร็วนะคะของโรงเรียนยุพราชจะเป็นเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากดังนั้นเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะ
ขอ คะแนนครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ97คะแนน97คะแนนนะครับ โอ้โห
ยุพราชวิทยาลัยจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะในรอบเพลงเร็วทำคะแนนไป97คะแนนค่ะ
โอ้โห
ซึ่งตอนนี้นะคะถ้ารวมกับรอบเพลงช้าคือ98คะแนนรอบนี้97คะแนนรวมเป็น195คะแนนค่ะ
โอ้โห
และแน่นอนค่ะเมื่อเราทราบผลคะแนนแล้ว1ทีมจะต้องตกรอบไปนะคะ ขอเชิญน้องอุ้มนะคะ เทศบาล4เพาะชำนะคะจังหวัดนครราชสีมา แม่ทัพของเรา ก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่เช่นกัน
หนูเก่งนะลูกเป็นไงลูก
ก็หนูรู้สึกดีใจด้วยซ้ำที่ได้เข้าร่วม ในรายการชิงช้าสวรรค์ในปีนี้ค่ะ เพราะว่าหนูก็อยู่ม.6 แล้วปีสุดท้ายแล้วค่ะก็
โอ้
อยากจะส่งต่อให้น้องๆรุ่นต่อไป ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้
ขอบคุณน้องอุ้มมากๆนะคะ
อ่า
น้องอุ้มนะคะจากโรงเรียนเทศบาล4เพาะชำจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้นะคะก็ต้องเชิญน้องโฟกประจำตำแหน่งในบัลลังก์ที่1ค่ะ
ภูมิใจมากๆค่ะที่ได้เข้าถึงรอบชิงบัลลังก์นะคะ ก็จริงๆมันก็เกินความคาดหมายของพวกเราค่ะที่เราได้เข้ามาถึงรอบนี้ค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ ภูมิใจในตัวทุกคนแล้วค่ะ ก็ทุกคนทำเต็มที่แล้วก็มีพัฒนาการที่เร็วมากๆค่ะ อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ